ช่วงเช้าๆก็มี แนวทางมาให้ชมอีกนะครับ แนวทางนอยลาววันที่เจ็ด ส่ง ลงรอบสองครับเนี่ย ให้มาเป็นแนวทางนะครับ วันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดอันนี้วันที่หก เมื่อวาน เข้า เยอะเหมือนกันนะครับยี่สิบกว่านอยนะครับ ผิดไปแค่สามนะครับ ผิดไปแค่สามนอย เขียนไม่หมดนะครับเยอะอยู่นะครับ วันที่หกนะครับ เขียนมาไม่หมดนะครับหมดกระดาษสุดก่อนครับ ถึงกาชาดสุดท้ายนะครับเข้า ทุกรอบนะครับผิดแค่สามรอบเองวันที่หก อันนี้มันที่เจ็ด อันนี้นอยชุดพิเศษ พิเศษมาเพิ่มเติมนะครับอันนี้เมื่อวานก็เข้านะครับสองรอบ เข้าสี่สองกับสี่หกลาวนะครับ อันนี้ สูตร สูตรอาจารย์ใหม่ เขาเกือบทุกมืออยู่ เขาดีอยู่เขา อันนี้เข้าเกือบทุกวันเหมือนกัน วันก็เข้า วันก่อนนี้ก็เข้า เข้าเกือบทุกวันนะครับ ส่วนมากจะพิเศษกับปกตินะครับ เน้นๆพิเศษปกติ เน้นเน้นมากที่สุดก็คือปกตินะครับ ชุดพิเศษ ส่งเข้าประกวด อีกท่านหนึ่งนะครับ อันนี้แนวทางประจำนะครับแนวทางประจำ วันนี้จัดไปครับเหมือนเดิม ร่ำรวยทุกคนครับ โชคดีครับ